สวัสดีค่ะน้องๆ แล้วก็บุคคลทั่วไปนะคะที่เข้ามาเรียนวิชา drawing นะคะ วันนี้ก็จะมาสอนวิธีการเหลาดินสอนะคะ ดินสอ อี อี เหลายังไงนะคะ ก็เดี๋ยวเรามาดูกันเลยค่ะ ปกติแล้วอ่ะอันนี้คือดินสอ อี อี นะคะ ถ้าเกิดว่าเราซื้อมาเป็นกล่องก็จะเป็นแบบนี้มี สิบสอง แท่งนะคะ ดูตรงนี้นะคะ จะเขียนว่าเป็น อี อี ไส้ก็จะใหญ่กว่าดินสอทั่วไปนะคะอ่า พอเราเทกล่องออกมาตัวนี้เราก็จะเห็นว่าเป็นดินสอ อี อี ที่เขาเหลามาให้แล้วส่วนหนึ่งนะคะ แต่ว่าตรงปลายข้างบนจะเป็นปลายตัดนะคะ ซึ่งเราซึ่งอันนี้มันก็ยังแหลมไม่พอที่เราจะเอามาใช้นะคะ ก็จะต้องเหลาให้แหลม แหลมแค่ไหน แหลมแบบไหน อ่าพี่มีตัวอย่างดินสอที่พี่ใช้อยู่ ก็คือเหลาให้เป็นแบบนี้ค่ะ จากปกติ ก็คือจริงๆจะใช้กบเหลา ดินสอทั่วไปเหลาก็ได้ค่ะ แต่ว่ากบเหลาดินสอมันจะกินน้ำดินสอไวนะคะ คือมันจะหมดเร็วมาก ถ้าเทียบกับการเหลาด้วยคัตเตอร์นะคะ มันจะทำให้เราใช้ดินสอได้นานขึ้นนะคะ เพราะว่าอย่างตัวนี้ค่ะ พอเราใช้เราใช้ไปสักพักหนึ่งดินสอมันจะทู่ ทู่แบบนี้ เราก็แค่ อาจจะเหลาปลายไส้ดินสอให้แหลมเหมือนเดิม มันก็จะกินตัวเนื้อไม้ตรงนี้ ช้ากว่าเวลาที่เราเหลากับเครื่องนะคะ ถ้าถ้าเราเหลากับเครื่องมันจะ เหลาเป็นช็อตช็อตเข้าไปอย่างนี้เลย มันทำให้ดินสอเราหมดเร็ว อ่ะแล้วพี่เริ่มสอนเหลานะคะ สิ่งที่ต้องเตรียมอันนึงก็คือคัตเตอร์นะคะ ต่อมาเรามาต่อที่คัตเตอร์นะคะ คัตเตอร์ที่พี่แนะนำจะเป็นคัตเตอร์แบบไหนก็ได้ค่ะ แต่ว่าสิ่งที่จะต้องคำนึงถึงคือใบมีด มันมีใบมีดแบบ สามสิบ องศา สามสิบ องศาคือมุมของใบมีดนะคะ ก็คือจะแหลมนะคะ กับใบมีดนี้ หกสิบ องศา พี่จะให้เราใช้เป็นใบมีดขนาด สามสิบ องศานะคะ มันจะทำให้เราเหลาดินสอได้ง่ายกว่า ต่างกันยังไง มันต่างกันตรงที่ ตอนเหลาเวลาออกแรงจะไม่เหมือนกันนะคะ อ่ะ ตัวนี้คัตเตอร์ตัวนี้นะคะ เวลาเหลาก่อนเหลาเช็คใบมีดก่อน บางคนอาจจะมีคัตเตอร์อยู่แล้วที่ใช้อยู่แล้วที่บ้าน ก็ให้เช็คความคมนะคะ เวลาเช็คความคมก็คือให้ลูบคมตรงนี้ค่ะ ถ้าหากว่ามันคมเวลาเราลูบมันจะรู้สึกสักสาก สากมือ แต่ถ้าเกิดว่าเราลูบแล้วมันลื่นๆ อันนั้นคือหมดคมแล้วนะคะ ให้เราเปลี่ยนใบใหม่ได้เลย อย่างอันนี้ของพี่ก็คือช่วงนี้มันจะลื่นๆแล้ว แต่ตรงนี้มันยังสักๆอยู่ยังคมอยู่นะคะ กับอีกอันนึงก็คือใครที่มีใบคัตเตอร์ใบใหม่อย่างนี้เลย ก็ ใช้ได้เลยค่ะ เพราะว่ามันเป็นใบที่คมอยู่แล้วนะคะ อ่า มาเรามาเริ่มกันเลย อ่าน้องจะเห็นใบมีดที่พี่หยิบมานะคะ อย่างแรกเลยก็คือให้ เปิดใบมาจนสุดนะคะ ดันให้สุด ช่วงแรกที่เราจะเหลาไม้ เราจะใช้โคน พี่จะแบ่งเป็นอย่างนี้นะ ดูอย่างนี้ แบ่งเป็นโคนมีด กลางมีด แล้วก็ช่วงปลายมีด ต่างกันยังไง สามช่วงนี้ ช่วงโคนจะทำให้เราออกแรงได้เยอะนะคะ สำหรับเหลาไม้ที่แข็งๆนะคะ ช่วงกลางก็จะเหลา ได้ออกแรงได้น้อยลงนะคะ แล้วช่วงปลายสำหรับเหลาไส้ที่มันเปราะมากๆ กลัวหักนะคะ เราใช้ช่วงแรกก่อน วิธีการจับคัตเตอร์นะคะ ถ้าน้องถนัดขวาหรือถนัดซ้ายเหมือนกันนะคะ กำมีดอย่างนี้ก่อนนะคะ แล้วก็เดี๋ยวเรามาเหลาตรงส่วนไม้ออกก่อนนะคะ อย่างแรกเลย น้องไม่ต้องกลัวคัตเตอร์นะคะ ก็ใครไม่เคยเหลามาก่อนก็ไม่ต้องกลัว อย่างแรกเลยให้เราอย่างที่พี่บอกเลื่อนคัตเตอร์มาสุดนะคะ แล้วก็หันใบใบที่มันคมนะคะ ด้านคมอยู่ฝั่งนี้ เห็นเส้นเล็กๆนี่ไหม หันออกนอกตัวนะ แล้วก็วางทาบก่อน วางทาบกับตัวดินสอ เสร็จแล้วเราให้เราเอียงมันครึ่งนิดนึง เอียงขึ้นนิดนึงนะคะ อ่า เสร็จแล้วคราวนี้เราก็ใช้นิ้วโป้ง วางให้ตรงกับดินสออย่างนี้ก่อนนะ เสร็จแล้วให้เราขยับไปด้านขวาหน่อยนึง เสร็จแล้วเราก็ดัน ใช้นิ้วโป้งนี้ดันนะคะ ดัน เห็นไหม อันนี้คือให้เอียงนิดเดียวเวลาเหลา มันจะได้ ปอกออกมาเป็นเปลือกบางๆ มันทำให้เราเหลาง่าย แต่ถ้าเกิดว่า เดี๋ยวพี่ทำนี้เสร็จก่อน อืม ถ้าเกิดว่าใครไปเอียงเยอะแบบนี้ เอียงเยอะแบบนี้แล้วเวลาเหลา มันจะกดลงไปลึกแล้วมันจะเหลายากนะคะ ให้เราเอียงน้อยๆ แล้วก็เหลาออกมาเป็นแบบนี้ก่อน อย่าเพิ่งไปเหลาไส้นะคะ โดนไส้นิดหน่อยไม่เป็นไร เนี่ยให้เราหมุนดินสอ แล้วเราก็เหลาแบบนี้ ถ้าเกิดใครที่เอานิ้วโป้งตรงกับตัวดินสอ ตัวเปลือกนะคะ มันจะโดนนิ้ว มันจะชนนิ้ว เห็นไหม มันจะชนนิ้วติดนี้ให้เราขยับไปด้านข้างนะ อ่า ค่อยๆเหลา เหมือนปอกเปลือกอะค่ะ อ่า ก็เหลาไปเลย คราวนี้ก็ เรามาเหลาให้ไส้มันเสมอกัน หมายถึงว่าให้ตัวไส้เนี้ยกับตัวไม้เหลาให้ไม้มันเรียบร้อย เก็บขอบตรงนี้ให้เรียบร้อย ความยาวของไส้ตรงนี้ให้เราเผื่อออกมาสักหนึ่งเซนครึ่งหรือสองเซนก็ได้นะคะ อ่า พี่นี้พี่ก็เก็บความเรียบร้อยก่อน ทำไมถึงให้เอาไส้ออกมายาวๆแบบนี้ เพราะว่าไส้ยาวๆแบบนี้นะคะ ตอนเราแรงเงา มันจะทำให้เรากดน้ำหนักเบาๆได้ง่ายกว่าไส้สั้นๆ อ่ะ เอาเป็นแบบนี้ก่อน อย่าเพิ่งไปยุ่งกับไส้มันนะ ให้เราเหลาตัว ไม้อย่างนี้ออกก่อนนะคะ อ่ะ พอได้เสร็จแล้ว คราวนี้เราจะมาเหลาตัวไส้ ทำเหมือนเดิมค่ะ ก็คือเอาตัวคัตเตอร์วางอยู่บนตัวไส้นะคะ วางแนวนอนก่อน แล้วก็เอียงขึ้นมานิดเดียว แต่คราวนี้เราจะไม่ใช้นิ้วโป้งดันแล้ว เราเก็บนิ้วโป้งอย่างนี้นะคะ แล้วก็จับคัตเตอร์เหมือนเดิมก็คือกำแล้วก็เอานิ้วโป้งไว้ตรงนี้ ไว้ตรงนี้ อย่าเพิ่งไปไว้ตรงใบนะ ไว้ไว้ตรงข้างๆนี้นะคะ เราให้เราดัน ขูดไปด้านหน้า อย่างนี้ ให้มันแบนๆ ไม่ไม่เอาแบบนี้นะ ที่แบบถูๆอย่างนี้ไม่เอานะ ให้เราลาดไปด้านหน้าอย่างนี้ ครั้งแรกเวลาเราทำมาเหลาแบบนี้ไปก่อน ทำเสร็จแล้วให้เราสังเกตช่วงนี้ เห็นไหมเอ่ยว่า ตอนนี้เราเหลาอะตอนเราเหลาตอนนี้มันจะ แบนแค่ช่วงด้านข้างนี้นะ เห็นไหม แต่ตรงปลายตรงเนี้ย มันยังไม่แบน เราต้องเหลาให้มันสุดปลายแบนนะคะ อ่าพี่ก็จะต้องกดช่วงปลายลงไปด้วย อ่า พอกดสุดช่วงปลาย เห็นไหม มันแบนเรียบไปทั้งหมดเลย อ่าแล้วพี่ให้เราดูมุม เห็นไหม เนี่ยประมาณนี้ พอได้หนึ่งหนึ่งครั้งนี้เสร็จแล้ว ให้เราบิดมุมนิดนึง เอาเหลี่ยมตรงนี้ขึ้นมานะคะ จากเหลี่ยมตรงนี้เห็นไหมแบนๆนี่ เห็นเงาสะท้อนนี่ไหม เอาแบนๆแบบนี้นะ แล้วเราก็บิดมุมนิดนึง เราก็เหลามุมเหลี่ยมตรงนี้ เหลาให้แบนเหมือนกันนะคะ ถ้าน้องดู ตัวดินสอเห็นไหมมันจะเริ่มเป็นทรง ทรงกรวยแล้ว พอได้เสร็จนี้แล้วเราก็เหลาอีกค่ะ คราวนี้ให้เราใช้ช่วงประมาณกลางของคัตเตอร์นะคะ จะกดน้ำหนักเบาลง เพราะว่าไส้เราเริ่มบางแล้ว เดี๋ยวมันจะหักง่ายนะคะ ก็เหลาแบบเดิมค่ะอีกรอบหนึ่งก็คือนี่เลย รอบสองมันจะเหลาง่ายแล้ว ก็คือให้เราเหลาตรงไปเลยนะคะ อย่าไปถูอย่างนี้นะ แล้วก็อย่าไป แบบสะดุดสุดแค่นี้ ปาดไปให้สุดปลายค่ะ ถ้าเรารู้สึกว่ามันมันจะหักอย่างเงี้ยมันบางมากแล้วมันจะหักเห็นไหม ให้เราคราวนี้เราเริ่มเก็บใบมีดจะเหลาปลายให้แหลมตอนนี้ปลายมันยังไม่แหลมอย่างที่เราอยากได้เนาะ ก็เก็บใบมีดเข้ามานะคะ เก็บเข้ามาประมาณนี้ แล้วก็ให้เอามือเราเนี่ยนิ้วโป้งเราล็อกระหว่างใบมีดกับตัวคัตเตอร์นะคะตอนแรกเราจับแบบนี้ตัวใบมีดมันยังขยับได้เห็นไหมงองแงงงองแงกแต่คราวนี้เราจะต้องการเหลาปลาย ก็จับตรงนี้นะคะจับตรงกลางระหว่างใบมีดกับตัวคัตเตอร์นะคะแล้วเราใช้แค่ปลายตรงนี้ปลายแหลมๆตรงนี้เหลานะคะอ่ะดูตรงนี้เนี่ยขยับมาแค่ตรงนี้นะคะ แล้วก็ค่อยๆลูบอ่ะพี่เอามือลองให้ดู อย่าทำแบบพี่นะ อันนี้พี่ลองให้ดูถ้าเกิดว่า ถ้าเราเหลาแล้วมันเหลาออกมันก็จะมีไส้หล่นลงมาเห็นไหม อย่างนี้นะ อ่ะอย่างเงี้ยเราก็ ใช้แค่ปลายตรงนี้สะกิดแล้วก็เหลาเบาๆนะคะ อันนี้คือการเหลาปลายนะคะ เหลาปลายให้มันแหลม อ่า อันนี้คือเสร็จแล้ว ให้ดู เห็นไหม เห็นเปล่า นี่คือแบบแหลมแหลม จากอันแบบนี้ กลายเป็นแบบนี้ เห็นไหมคะ นี่ นี่คือวิธีการเหลาดินสอนะคะ ก็เหลาดินสอกันเสร็จแล้วนะคะ สิ่งที่น้องจะต้องเตรียมก่อนเรียนนะคะ คือเหลาดินสอสักประมาณหกแท่งหรือเจ็ดแท่งก็ได้นะคะ เพื่อเตรียมไว้สำหรับตอนแรงเงา เพราะว่าตอนเราแรงเงาอ่ะ มันก็จะกุด ถ้าเกิดว่ามันกุดเราจะได้ไม่ต้องมานั่งเสียเวลาเหลาใหม่ ก็คือหยิบแท่งใหม่มาเปลี่ยนเลยนะคะ ส่วนแท่งที่เราใช้แล้วกุดนะคะ พี่ก็จะมีตัวอย่างให้ดู เช่น แบบนี้ เห็นไหม ที่เราใช้แล้วกุด คือแค่นี้ก็ถือว่ากุดแล้วนะคะ เราก็ต้องเปลี่ยนแท่งเลย หรือแบบนี้ก็คือถือว่ากุดแล้วนะคะ ที่พี่เหลาไส้ยาวๆ ก็คือพอน้องจะเหลาใหม่นะคะ ก็แค่เหลาแค่ช่วงไส้ก็พอ ไม่ต้องเหลาใหม่ทั้งแท่งแล้วนะคะ มันก็ทำให้เราใช้ดินสอได้นานขึ้นนะคะ ก็จบแล้วนะคะสำหรับการเหลาดินสอวันนี้ มีส่วนไหนที่น้องไม่เข้าใจก็ให้น้องลองย้อนกลับไปดูแล้วลองฝึกเหลาดูนะคะ ก็ เจอกันต่อในคลิปหน้าในบทเรียนค่ะ สวัสดีค่ะ